โอเค ฮัลโหลโจโจ วันนี้นะครับผมเราอยู่ในเกม X Survival Explore Open World ครับผมเออน่าจะเป็นแนวเกมเอาชีวิตรอดแล้วก็การสำรวจครับผมเออสำรวจไม่รู้เป็นโลกอะไรครับผมอ่ะอันนี้ก็คือการตัวละครของเราครับผมหรือการเลือกตัวสร้างตัวละครนั่นแหละครับผมเออโอ้โหปกติขึ้นหน้าขาวแถวมา เฮ้ยไม่พี่ดำครับผมพี่ดำครับผมเออนี่นี่อ่ะเอาคนแรกนี่แหละครับผมมีแบบแต่งชุดใหม่ไหมแต่งชุดอื่นอะไรเงี้ย เด้ มีการอะไรนะสีหน้าครับผมเอ้ยถุงมือเอ้ยไม่มีอะไรมากครับผมเพราะว่ามันล็อกอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเราไปที่โหมดเอาชีวิตรอดครับผมอ่าไปโอเค let's go อ่าเราลองเริ่มเกมเข้าเกมไปดูครับผมว่าในตัวเกมมันเป็นยังไงครับผมโอ้โห เหมือนเป็นยานครับผมมันเป็นยานเล็กๆสักยานหนึ่งครับผมอ่าลองดูลองดูไปกดไปต่อกดไปต่อ อ่านี่คือกำลังตรวจสอบความจุ ประสิทธิภาพของอุปกรณ์สักครู่ครู่ครู่โอเคอันนี้คืออาวุธใช่ไหมด้านซ้ายโอเคกดไปต่อ อ่า ด้านซ้ายเป็นแผนที่โอเคฟื้นฟูเลือดโอเคฟื้นฟูอะไรเนี่ยต้นไม้อ๋อมีฟื้นฟูต้นไม้ด้วยก็ให้พลังงานปลูกพืชต่างๆของผมอ่าแล้วก็ฟื้นฟูน้ำ อ่าอันนี้คือเลเวลครับผมโอเค อ่าด้านซ้ายนี่คือปุ่มการสร้างอ่าปุ่มประดิษฐ์ต่างๆครับผมโอเคโอเค อืมนี่เหรอปุ่มโอเค ก็สวยอยู่นะครับผมอ่า สิ่งแรกที่เราต้องทำคือเดินไปเอ้ยอะไรวะเนี่ย มีเลเซอร์ด้วยครับผม อ๋อหรือว่ามันเอาไว้สลับแบบสกัดอะไรเข้ามาหรือเปล่าครับผมเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นทางออกนี่ไง แบบว่าถ้ามีอะไรเข้ามาผมก็ยิงเลยอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้นะเออ ปะปะปะ อ่าอันนี้คืออาวุธไหม เอ้าเหมือนปืนหน้าไม้เอ้ยปืนเหรอ ปิ้วโอ้ ปิ้ว อ้าว กระสุนไม่มีหมดเหรอหรือว่ายังไง ว้าวรถคันนี้ใหญ่มากครับผม แล้วก็โอ้โหเอ้ยเหมือนเราอยู่ดาวอังคารเลยเนาะเอ้ยน่าจะเป็นการอ่าเอาชีวิตรอดแล้วก็สำรวจดาวอังคารแน่ๆเลยครับผมอ่าขอแสดงความยินดีด้วยคุณกำลังทำขั้นตอน บนดาว X อ๋อดาว X นี่เองครับผมโอเค เออแล้วก็สามารถคราฟได้นะครับผมสามารถคราฟได้อันนี้เป็นการคราฟ บล็อกฐานไม้ครับผม เออนี่ทำ bookmark ไว้เออเดี๋ยวเราไปหาบล็อกฐานไม้อันนี้คือแผนที่ใช่ไหม ต่อเลย อ๋อมีสามารถบันทึกเครื่องหมายได้ครับผมเออ ไปก่อนเราจะไปครับผม เลือกรถสักคันครับผมโอ้คันนี้ก็ดูโล่งๆดีนะครับผมอืมคันนี้แหละครับผมโอ้เท่เท่เท่แต่ผมว่านะคันนี้ดีกว่าครับผมมันคันโคตรจะใหญ่เลยอ่ะเออมันต้องแบบอ่ะขึ้นได้ไหม ขึ้นได้เออ เอา เอาสรุปขึ้นไม่ได้เหรอ บอกว่าต้องซื้อพรีเมียมก่อนครับผมถึงจะขึ้นได้ครับผมใช่ไหม นั่นไง ก็คือต้องซื้อครับผมแบบพรีเมียมพรีเมียมนั่นแหละเออ ต้องเติมไหมโอ้ยน่าเสียดายเสียดาย อืมแล้วคันนี้ล่ะครับผมเราสามารถขับได้บอกอันนี้ก็พรีเมียมอีกแล้วเอ้ยแสดงว่าถ้าคันนี้ขับไม่ได้เราก็คงต้องเดินไปแหละ เนาะ เอ้ยคันนี้ขับได้อ่ะอย่างน้อยก็ขับได้สักคันหนึ่งแหละครับผม เออเออเออเอาอ๋อมุมกล้องแค่นั้นโอ้ผมนึกว่าจะมีแบบมุมกล้องของ third person ครับผมอ๋อนี่ไงมีแต่มุมกล้องแบบดูด้านหลังอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย มันขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ โหดเกิน แล้วถอยไงอ่ะนี่เหรออ๋อ โอ้โหปุ่มถอยคือแบบเชยมากครับผมเดี๋ยวเราสามารถเก็บไม้ได้ไหม มีปุ่มกดใช้ไหมอ่ะ อันนี้เครื่องมือขุดใช่ไหม อึ๊บอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้กระโดดแน่โอ้โห โดดสูงมากครับผมก็ไม่แปลกหรอกเนาะดาว X นะ เฮ้ยโอ้ไม่ไม่สามารถเก็บได้อ้าวหายไปแล้ว โอเคงั้นเราตามภารกิจไปก่อนครับผมด้านหน้าด้านหน้าอยู่ที่สามร้อยกว่าเมตรครับผมไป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 เออเดี๋ยวเราต้องข้ามน้ำน่าจะเป็นสะพานครับผม เออน่าจะมีสะพานมั้งหรือว่าตรงนี้หรือเปล่าอ๋อตรงนี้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  จอดเออ เอาชัวร์ครับผมเราต้องมีอาวุธไปด้วยเออนี่แหละหน้าไม้โง่ๆของเรา ไป เอ้ยประตูเลื่อนโอ้โห ออโต้ด้วยครับผมประเด็นอะ เออ อ้าว อ๋อสำรวจครับผมอ๋อให้กดตรงสำรวจแทนครับผมโอเคโอเค อืมมันเป็นบล็อกไม้บล็อกไม้อันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะเหรียญเหรออันนี้เป็นไม้อันนี้เป็น shell เหรอ shell shell อ่ะอ่าหอยอ่ะเปลือกหอยเปลือกหอยอ่ะ แล้วก็นี่ แล้วก็อันนี้สร้างได้ อ๋อ สร้างได้อีก แล้วก็สร้างได้อีก เอ้ยทำไมสร้างเยอะจังครับผมโอ้เยอะมากเยอะมาก เจ๊ผมสร้างถึงไหนครับผมโอ้ ก็คือสามารถประดิษฐ์บ้านได้หรือเปล่าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นี่นี่อ๋อนี่ไง สามารถทำบ้านได้ครับผม โครงบ้านเนี่ยโครงบ้าน อ้าว เราหยิบมาใช่ไหมนี่ไงเป็นฐานบ้านครับผมอันเนี้ยเออ สวยงามสวยงาม แต่ว่าไม่สามารถคราฟบ้านได้ที่นี่มั้งเนี่ยเราต้องไปทำข้างนอกบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม อาจจะมั้ง เออ แบบว่าไปสร้างบ้านเองข้างนอกอะไรเงี้ยทำไมเพื่ออะไรครับผมเฮ้ยสามารถยกได้แต่ว่าเราจะขึ้นไปอยู่ยังไงเฮ้ยสร้างข้างนอกดีกว่าครับผมเออดีกว่าดีกว่าเออ เรียนรู้อย่างต่อเนื่องก็ได้ก็ได้ก็ได้ เอ้ย เดี๋ยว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  อ่ามาวางตัวนี้ดีกว่าครับผม นี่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 อึ๊บ ข้างล่างได้ไหมอะ ข้างล่างได้ไหม มันหักลงไม่ได้นะครับผม มันน่าจะได้แต่แบบเนี้ย อ่ะตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมตรงนี้ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยววางไว้วางไว้เอออ๋อสวยมากครับผมสวยมาก ยกเลิกดีกว่า เออ ดีกว่าเออ เอ้ยสวยดีนะครับผม เออ อ่ะฮะ แล้วเรายกเลิกยังไงครับผมจากหน้านี้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ๋อนี่ไง สามารถขุดต้นไม้ได้เหรอ ใช้เครื่องปั้นดินเผาขุด เผาตัดต้นไม้แล้วก็เก็บเกี่ยวอาหาร ต้นนี้นะ ขุดได้ด้วยเหรอ ขุดไงอะ ขุดไง ไม่เข้าใจอ๋อนี่ไงอันนี้อะไร อันนี้คือ ค้นหาตำแหน่งการก่อตัวของหิน อ๋อ แบบนี้ก็ได้เหรอ แล้วเนี้ยอันเดียวกันอันเนี้ย อันนี้สลับ อ๋อล่าสัตว์ โอเค เก็ตละ อันนี้หิน อันนี้ล่าสัตว์ อันนี้ ขุด ขุดตรงนี้ได้ไหม ขุดตรงนี้ไม่ได้เหรอ อโย อ่าแล้วเราต้องไปไหนต่อยังไม่รู้เลยครับผมหรือว่าจริงๆแล้วภารกิจของเราก็คือการสร้างบ้านเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยแต่ว่าเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราเข้าข้างในก่อนไม่รู้ว่ายังมีอะไรอยู่นะครับผม เออ เช็คของข้างในนี้ก่อนเฮ้ยต้องเอาชัวร์ก่อนครับ เออเดี๋ยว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  กล่องตัวนี้สำรวจครับผม เออเหมือนเดิมครับผมมีของเหมือนเดิมแทบจะไม่เปลี่ยน เอ่อเดี๋ยวเราไปดูข้างบนดีกว่าครับผมผมเห็นข้างบนนู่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 นเออใจมากผม มันมีอะไรข้างบนวะ ไปขึ้นไป งั้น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  ขึ้นทางไหนวะ ด้านขวาหรือเปล่าครับผมแต่เหมือนว่าท้องฟ้าจะมืดแล้วนะครับผม ตายแล้วท้องฟ้า วิปริตแปรปรวนทันใดอังกอ เออเออโอ้โหเยอะมากครับผมแถวนี้เออเดี๋ยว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 อ๋อถอยหลังแบบนี้ได้ครับผมถอยหลังแบบนี้ได้ โอเค เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราโค้งสวยๆก่อน เออได้แล้วครับผม เออนี่ไง อืม เราก็เข้ามาดูข้างในครับผมอยากรู้ว่าที่นี่มันคือที่ไหน ของจะเยอะแค่ไหนเออสำรวจไปเอ้ยมีอันนี้ด้วยครับผมแดงๆเนี่ยเออกลมๆเนี่ยเฮ้ยไม่รู้ว่าคืออะไร แล้วเราต้องไปดูก่อนนะครับผม โอ้โหเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากแบบโคตรใหญ่เลยเอ้า เอ้ยน่าสร้างบ้านครับผมตรงเนี้ยเออจริงๆโอ้โหมีดาวด้วยครับผมปลาดาวหรือเปล่าวะเอ้ยมีไฟด้วยโอ้โห เอ้าตกโอ้โหตกไปก็เท่านั้นแหละครับผมเพราะว่าบันไดมันโอ้โหใหญ่มาก โอ้ มีฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับผมเออ เนี่ย โอ้ ลาดตระเวนยังไงก็ไม่หมดนะครับผมเออ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับผมเดินดูไปทีละที่ก่อนโอ้โหประเด็นคือมีชั้นสองด้วยครับผมมีน้ำให้เราดื่ม อืมฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเออมีกล่อง กล่องของขยะอยู่ตรงนี้อยู่ครับผมโอเค แล้วก็มาเก็บตรงนี้ด้วยนี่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  อ่าเอาไม่มีของ อ่าเอาเดี๋ยว ว้าว เจ้าเสียเรื่องข่อยหลงแล้วบ่เอามันใหญ่จนผมหลงแล้วครับผมเฮ้ยว่าตรงนี้ตรงไหนวะเนี่ย อ่ะ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องเดินไปตรงนี้เกาะต่อครับผมอ่ะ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  เออ ไปโลดยู อันนี้เป็นโซฟาเสียดายนะครับผมเกมนี้นั่งไม่ได้นะ เออ ขึ้นไปข้างบน นู่นนู่นมีกองขยะตรงนี้ด้วยเออมีกล่องข้างในไหมมีครับผมมีกล่องด้วยครับผมไม่รู้ว่ากล่องนี้เอาไว้ทำอะไรนะ เอ้ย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 ชิงซิงล้างมือ นี่กล่องเหล็กครับผมเออ โอ้ของเยอะมากนะนี่เราจะรวยแล้วนะครับผมเออสบายสบาย อันนี้ก็โล่งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ สวยมากครับผมโอ้โห โอ้กินความเจริญความเจริญโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันสูงแบบนี้วะเนี่ย ของเราจะเต็มแล้วนะครับผมเราเหลืออยู่แค่สามช่องสุดท้ายแต่ผมว่านำมาสร้างบ้านที่นี่ก็ดีนะมันใหญ่โอ้แต่มันไม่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  มันกว้างเกินไปแต่ผมจะอยู่ผมไม่ชอบมัน มันปวดหัวมันกว้างปวดหัวแล้วเนี่ยเอาจริงนะ เอ๊ะประตูทางเข้าใส่วะเอานี่นี่เห็นแล้วเห็นแล้วไปทางนี้ทางนี้ก่อนเออ นี่ของอยู่นี่ก็มี มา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  สำรวจไปครับผม เออ ดีนะที่ยังเป็นของเก่าอยู่ครับผมเอ้ยเพราะว่า ถ้าเป็นของชิ้นใหม่ๆมานะบอกเลยไม่พอแน่ๆเลยพื้นที่ ของเก็บของเราครับผมเฮ้ยพื้นที่เก็บของโอ้โหพระจันทร์ พระจันทร์ใหญ่มาก นี่มันราชาพระจันทร์ชัดๆแต่ว่าสวยจริงนะครับผมที่นี่เพราะว่ามันสูงอ่ะเออตรงนี้มันขึ้นสามชั้นเลยนะไม่ธรรมดา เออ เนี่ย สะอ้าวมีของด้วยมีของด้วยอืมอืมเคสมันมีแต่ของเดิมๆแล้วครับผมไม่น่าจะมีของใหม่ละเออแต่ว่าเราออกทางไหนวะอยากไปดูวิวข้างนอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยขวาขวามือเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ว้าว สวยมากครับผมหู นี่มันพระจันทร์นี่หว่า พระจันทร์ดวงใหญ่มาก ขึ้นข้างบนได้ไหม ได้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  เออ ว้าว ความเจริญความเจริญสวยมากครับผมสวยมากโอ้โหพระจันทร์อันเบิ่มเริ่มเลยครับผม ว้าว นี่มันกลิ่นความเจริญชัดๆเลยครับผม เออ เอ้ยรำคาญ เอาออกแล้วเออ พระจันทร์อันใหญ่ครับผม อืมเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนู้นดีกว่าครับผมนี่นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้เราน่าจะดูหมดแล้วครับผม เออน่าจะใช่น่าจะใช่โอเคไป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  อ้า เลือดลดนิดหน่อยครับผมแล้วก็อาการหิวน้ำนิดหน่อยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารวมแบบนี้มันก็เจ็บเหมือนกันนะโอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าการกระโดดมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพนะครับผมรู้สึกว่าเราจะหิวน้ำแล้วตอนเนี้ย พบสถานที่ใหม่สถานที่ใหม่น่าจะที่นี่แหละโอ้โหแต่ว่าสวยนะมันแบบสูงเลยไหมครับผมเออสูงขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมันสะพานเหรอ น่าจะสะพาน สะพานลอย ไป เดี๋ยวเราไปดูข้างในนี้ก่อน เฮ้ยของครับผมของเยอะมาก เออ แต่จริงผมก็อยากจะสร้างบ้านอยู่นะแต่ว่า ไปสร้างเองดีกว่ามั้งอยากสร้างอยู่แบบอืมอยู่กลางทะเลอะไรแบบเนี้ยเอ้ย สวยๆครับผมโอ้โหสูงมากสูงมากสูงมาก เจ้าจะให้ข้าไปที่ไหนทำไมสูงขนาดนี้เนี่ย โอ้อ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บน้ำครับผมสิบสองขวดนะลองกินน้ำดูครับผม จับเอา เราไม่สามารถ กินน้ำได้แบบนี้หรอ เนี่ยแล้ว ไม่สามารถ กินน้ำได้ครับผม โอ้ เราต้องทำยังไงวะจะกินน้ำได้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหอันนี้เป็น จะส่งสินค้าของร้านค้า นี่คือกล้องเหรออ๋อ อืม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งออก แล้วก็ไอ้ตกใจหมดเลย นี่เรานี่หว่าโอ้โห จะบ้าตายตกใจหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูครับผมข้างหน้าก่อน จริงๆก็อยากจะสร้างบ้านแต่กินน้ำไม่ได้อ่ะ มันต้องทำยังไงครับผมเออไม่สามารถกินน้ำได้นะอ๋อหรือว่าเราคราฟวะ สร้างรายการเหรอ เนี่ย สร้างรายการเหรอภาชนะบรรจุน้ำอ๋อ อันนี้คือภาชนะบรรจุน้ำ นี่เอง เหรอ อืมน่าจะใช่ครับผมน่าจะใช่ อ่ะเออลงทาง ลัดเลยละกัน เดี๋ยวเราไปลองดูตรงน้ำสระน้ำของผมว่าเราสามารถกลับเก็บน้ำมากินได้ไหมผมก็ยังไม่แน่ใจครับผมเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นเนี่ย ขวดใส่น้ำอ่ะว่ามันไม่ใช่ อ่าขวดที่มีน้ำอยู่แล้วอ่ะไอ้ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูก่อนครับผมอันเนี้ยตรงทะเลเนี่ย เผื่อมันมีนะ เออ ไม่มีน้ำมันเนาะโอเคไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันโอ้ โห จออีก ได้ละได้ละได้ละ เออมาถึงแล้ว อ๋อรายต่อเอ้ยรวมต่อวันครับผมอืมดื่มน้ำเราสามารถดื่มน้ำได้ตั้งเวลาคืออะไร ใช้เหรอ อ๋อ ได้รับน้ำแล้วอ๋อกินน้ำตรงนี้เหรอทำไมเจ้ากินน้ำง่ายจังเลยนี่ไงปุ๊บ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 อ๋อ เออกินน้ำง่ายเว้ย แต่ว่าอาหารนี่แหละอ่ะ เอาเราไม่สามารถกดโดนัทได้ครับผมอ้าวแล้วเราจะกินน้ำข้าวยังไงอ่ะ อืม แล้วขวดน้ำเราไม่สามารถเก็บน้ำได้เหรอ ทำไมอ่ะมันทำไมทำไม่ได้อ่ะเฮ้ยชีวิต เฮ้ยแต่คลองนี่ก็สวยนะครับผม เดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านแบบเหมาะเจาะเหมาะเจาะหน่อยไหมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อน โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มากเฮ้ยอันนี้วงแดงคืออะไรวะ โซนศัตรูครับผมโอ้ ศัตรูเยอะแยะไปหมดเลย โอ้แผนที่ใหญ่มาก ว้าว ว้าว ตอนนี้เราอยู่ที่นี่ครับผม อ๋อแสดงว่าด้านด้านหลังเรานี่เราดูหมดแล้วไอ้เครื่องหมายงงนี่เรายังไม่ดูโอเค เก็ตอยู่เก็ตอยู่ อืมอันนี้คือบ้านของเราครับผมนี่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 เออน่าจะเป็นยานที่เราลงจอดเมื่อกี้เนี่ยเฮ้ยแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละครับผม ผมจะสร้างบ้านเองเอาใกล้ๆเลยก็ได้นะจริงๆเอ้ยเดี๋ยวด้านซ้ายคืออะไรวะ มาดูก่อนมาดูก่อน อ๋อเป็นรูปหิน นี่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 มาดูก่อนมาดูก่อน ปึ๊บอ่ะ เราสามารถขุดตรงนี้ได้ไหมอ่ะเพราะว่าเป็นหินไง เออเครื่องมือขุดหินไง เนี่ยเอาเอาขุดไปได้ กืดอ๋อ ฮะ อะไรอ่ะ ไอเทมที่ได้รับเป็นหินเหรอ เอ็น ดี ครับผม หา อืบอ่ะได้ดาวด้วยประสบการณ์ด้วยเอาเอา โอ้มีงี้ด้วยเหรอ นี่เราต้องขุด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 ทั้งวันงี้เหรอ แต่ผมไม่รู้ว่าเราต้องเอาหินนี้ไปทำอะไรนะครับผมโอ้โหอย่างเยอะเลยจะบ้าตาย ป๊าดโถ เยอะมากเยอะมาก เก็บยังไงอะ หรือว่ามันจะ auto เก็บก็ผมน่าจะ auto เก็บมั้ง เนี่ยโอเคไว้ก่อนแล้วกันแล้วกัน โอ้โหสวยนะตรงนี้สวยนะ อึ๊บ ขึ้นไป อ๋อนี่ไงครับผมเป็นหิน อ๋อตรงนี้เป็นที่โขดหินนะผมโอเค พอเข้าใจได้อยู่เออ อ่ะ ดีนะเป็นอะไร เฮ้ยไก่ นี่ไงอาหารเรานี่ไงอาหารเราไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไก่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 ปัง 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 ปังเอาตายเลย ตายเหรอ เอา เจ้าไก่ทำไมเจ้าตายเร็วจังเจ้าไก่ ไม่ อ้าว แล้วเราเก็บเนื้อไงอะ อ๋อคือต้องเอาเท้าไปเหยียบครับผมพูดง่ายๆคือไปอยู่ใกล้ๆตัวเองครับผมโอเค พอเข้าใจได้อยู่นี่ไงอาหารอ่ะ จริงงี้เหรอ เอ้ยแต่แปลกนะครับผมดาว X มันมีไก่ด้วยเว้ยเออโลกนี้อยู่ยากเว้ยดาว X มีไก่ เอาเอาเงี้ยงี้ดีกว่าครับผมเดี๋ยวเราไปสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกับ อ่านี่ไงเนี่ยฐานเราครับผมเอออย่างน้อยจะได้สบายสบายใจหน่อย ว่าแต่ฐานเราไปไหนแล้ว โอ้ด้านซ้ายด้านซ้าย เงี้ยว เออ อ่ะ ตอนตีกับคุณต้นไม้ โอ้ยอาจจะชนแรงไปหน่อย เออมาถึงแล้วมาถึงแล้ว อ่า จอด โอ้นี่ไงนี่ไงทางเข้าครับผมทางเข้าตรงนี้ใช่ไหม เออนี่ไง อืมไม่รู้ว่าเราจะคราฟกล่องยังไงนะครับผมจริงๆแล้วไม่รู้วิธีคราฟกล่องด้วยไหม อืม เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน น่าจะยังไม่มีวิธีตอนนี้นะครับผม โอเคงั้นเราเข้าไปข้างในดีกว่าไม่รู้ว่าข้างในเป็นบ้านจริงๆหรือเปล่านะครับผมเออเอาชัวร์เอาชัวร์ไง เออเดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน เอ้ย เอ้ยสามช่องนี่มันต่างกันยังไงวะ เอา ตรงนี้ไม่มีอะไร แล้วตรงนี้ล่ะ เอา เป็นที่ขึ้นเหมือนกันเหรอครับผม อ้าว ไม่ใช่ มันไม่ใช่ที่ขึ้นเหมือนกัน โอ้โหเดี๋ยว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  เข้าไปได้เหรอ อ๋อเข้าได้เข้าได้ มันไม่มีอะไรนะครับผม เหมือนเป็นห้องเปล่าๆมั้งนะครับผมรู้สึกว่าโอ้โหแต่ว่าห้องมันเยอะมาก แบบเยอะมากๆเลยครับผมเออ จริงๆก็ผมไม่ค่อยจะมีความรู้เกี่ยวกับเกมนี้เท่าไหร่ครับผมเออถ้าหากว่าใครทราบก็บอกกันด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเล่นไปผมก็งงๆไปอยู่นะครับผมเออไอ้ชั้นสองไม่ชั้นสองไหม อันนี้น่าจะเป็นห้องเปล่ามั้งเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ใหญ่มากเราสามารถกลับบ้านได้ไหมอ่ะ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอยากกลับบ้านแล้วเหรอเออ เอออ่ะ อึ๊บอ่ะ อันนี้ทางกลับใช่ไหมทางกลับทางออก เรามาเข้าทางนี้แทนครับผมคือทางที่เราลงมาตอนแรกอ่ะ เอ้าไม่ใช่เหรอ เออแสดงว่าที่เรามาครับผมมันมีแค่ทางนี้ทางเดียว โอ้ยเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องหูใหญ่มากแต่เราไม่สามารถทำอะไรที่นี่ได้นะครับผม แสดงว่าเราต้องไปทำบ้านข้างนอกแต่ว่าเอาเถอะเราไปทำบ้านอยู่ ใกล้ๆฐานเรานี่แหละครับผมเอาชัวร์ครับผมเอาไม่เอาให้มันแบบเออมั่นใจมั่นใจหน่อยครับผมเอ้ย ไอ้เมื่อกี้เห็นรูปกล่องนะ ไม่รู้ว่านี่ไงนี่ไง เอาหายไปไหนแล้ว หายไปไหนนี่ไงนี่ไงกล่อง ท้ายรถอ๋อ อ๋อ ท้ายรถเราสามารถบรรจุของได้นี่ว่าแล้วคันที่เราขับประจำมันสามารถบรรจุของได้ไหมวะ เฮ้ยสงสัยอยู่นะ ได้บอ อ้าว ไม่ได้เออจะบ้าตาย อืมงั้นเรามาทำบ้านตรงนี้ดีกว่า นี่นี่นี่ เออ สวยๆเลยครับผมไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะเออเดี๋ยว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 คราฟ นี่ก็พื้นใช่ไหม นี่ไงพื้นเรา แต่ว่าเราไม่สามารถทำแบบ ระดับต่ำได้อะมันระดับสูงเกินไปอ่ะอ่ะ ลองวางดูครับผมได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือบันได ใช่แล้วครับผม แล้วนี่คืออะไรอ่ะ เอาอ๋อ อ๋อ พอเข้าใจอยู่ แต่ ต้องมีบันไดก่อน ลากเพื่อตรวจสอบ ลากไปไหนครับผม ให้เราลากไปไหน เอามันลากไม่ได้อะ ลากเพื่อตรวจสอบเหรออืมแต่ผมก็ลากมันไปไม่ได้นะผมบันไดอยากได้บันไดตอนเนี้ย เนี่ยเอาเป็นไม่ได้ เอา เอา โอเค อ๋อ นี่จั่วครับผม โซฟา แต่ว่าบันไดเรายังไม่ทำไม่ได้หรอ หรือว่ายังไงอะ อ้าวเนี่ย เราสามารถรับได้แล้วครับผมวิธีทำนะ พูดง่ายคือวิธีทำอะ มีแล้วแต่ว่าเรายังไม่มีวิธีทำบันไดครับผม โอ้โห งานหยาบแล้วว่ะ เราต้องทำยังไง อ๋อนี่ทีวีด้วยครับผม มีวิธีทำทีวีด้วย อ่า แต่นี่อย่างที่ว่าครับผม เรายังไม่มีวิธีการ เอ้ย การทำบันไดเลยเว้ย ต้องทำยังไงวะ เอ้ย เรายังไม่เซียนไง เอ้ย นี่ไงบันได เออเอาอะไรที่มันง่ายๆได้ไหมอะ อ้าว จริงๆเราก็ใช้ จริงๆเราก็ใช้อุปกรณ์เดียวกันครับผม งั้นเราหาบันไดที่มันแบบสีแสบตา นี่ไง เราต้องการไม้ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องหาไม้ตัวนี้จากไหน โอเค เดี๋ยวลองไปตัดไม้ดูครับผมว่าไม้มันสามารถตัดได้ไหม เออ โอ้ย ทาไหวน้ำอีเพิ่นเฟี้ยวเถอะวะ เอ้ย เอาดื่มน้ำก่อนแล้วกันครับผม เดี๋ยวน้อยเราก็ดื่มน้ำแล้วว่า เออ ยังไม่มีที่พักก็ดื่มน้ำก่อน เพราะว่ายังไงก็ที่พักของเราเป็นที่พักหลักก็ได้ตรงเนี้ย แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เออ แต่ต้นไม้ไงวะ ปุ้ง ปุ้ง ไม่ใช่ อันนี้อะ ตูม เก็บ อ๋อ นี่ไง นี่ไงครับผม อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แต่ว่าไอ้สีขาวนี่ไม่รู้ว่าคืออะไรครับผม ที่มากับไม้ อ๋อ นี่ไง ให้เราเดินเหยียบเอาครับผม นี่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  นี่ อ่า สวย เราสามารถคราฟได้หรือยังครับผม ไอ้เต้าบันไดของเรา ว่าแต่บันไดเราอยู่ไหนวะ เออ สร้างรายการ เอาแสดงว่าเราสร้างได้แล้วครับผม เอ้ย เสร็จโจรตัวน่ะ สั่งมาเลย เออ เราได้บันไดมาแล้ว แล้วบันไดอยู่ไหนอะ เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกครับผมว่าบันไดเราอยู่ตรงไหน เออ โอเคเนาะ อาจจะชัวร์อยู่ตรงเนี้ย ปึ๊บ บันไดนี่ไง ได้ของมาแล้ว แล้วก็ เออ ที่จริงก็ดูไม่ค่อยได้แต่ได้ เออ นี่ทำที่ขึ้นไง ฮิฮิ สวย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  เดี๋ยวเราก็อาจจะทำพื้นอะไรต่ออีกครับผม เออ เดี๋ยวค่อยว่ากันใน part หน้าครับผม โอเคครับผมสำหรับเกม X Survival Explore Open World ครับผม part นี้นะครับผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับผม เออ ถ้าหากว่าชอบใจถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมเอ้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไรนะครับผม เหมือนจะเป็นการเอาชีวิตรอดหรือสำรวจอยู่ที่ดาว X ครับผม อืม เดี๋ยวเราก็ต้องน่าจะมาสำรวจกันใน part หน้าครับผม อืมแล้วก็สร้างบ้านไปด้วย บอกเลยว่าแผนที่มันโคตรใหญ่เลยครับผมโอ้โหยทั้งวันก็ไม่หมดครับผม เฮ้อ ใหญ่เวอร์ใหญ่มากอ่ะโอ้บ๊ายบายครับ